สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปติดตามต้นกระเทียมป่านะคะว่าโตขนาดไหนแล้วนะคะ เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ แล้วเราก็เริ่มเดินทางด้วยจักรยานไฟฟ้า คู่ชีพของเรานะคะ ไปที่ป่ากระเทียมหลังโรงเรียนยิมนาเซียมค่ะ โอ้ค่ะ งามมากเลย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีต้นใหม่ๆเกิดขึ้นอีกมากมายเลยค่ะ ต้นที่พอรับประทานได้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะเก็บมาทำอาหารตอนนี้หรือเอามากินกับส้มตำแซ่บๆนะคะ ก็สามารถไปเก็บได้ค่ะ เราจะถ่ายให้ดู แต่ถ่ายให้ดูไม่ทั่วนะคะ ขนาดไม่ทั่วนี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ดินที่ต้นกระเทียมชอบมากๆ คือดินค่อนข้างเป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆลำธาร คือมีความชุ่มชื้น เราจะให้ดูนะคะว่าถ้าหากว่าจะไปเก็บเอามีดไปด้วยนะคะ หรือว่าที่ตัดเห็ดนะคะ นี่เรามีเอาที่ตัดเห็ดไปด้วยค่ะ ก็จะแซะเอาเฉพาะส่วนที่เราดูขนาดว่ามันกินได้นะคะ เราว่าตัดประมาณนี้เนี่ยไม่สูญพันธุ์หรอกค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ขอพูดในนี้หน่อยนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย มีบางคนมาดราม่านะคะว่าเราบอกว่าเอาจอบเอาเสียมไปเนี่ย คือเขาดราม่ามากๆเลยว่าเราเป็นคนที่นี่แต่ไม่ รักธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ คือคุณฟังคลิปเราไม่จบนะคะ ก็เอามากระเดียดเนี่ยมันไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าไม่รู้จักเราอย่ามาดราม่ากับเรานะคะ นี่ค่ะ โตขึ้นเยอะเลยค่ะ เราถ่ายให้ดูเป็นกอๆเลยค่ะ กอนี้เราว่ากินได้ค่ะ ใครอยากกินก็ไปเก็บมาทำอาหารกินนะคะ หรือว่าเอามากินกับส้มตำ แซ่บมากๆค่ะ วันนี้เราก็เก็บมาเพียงนิดหน่อยนะคะ แค่เอามากินกับส้มตำแล้วก็ น้ำพริกค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะกำลังงอกใหม่เลยค่ะ เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เยอะมากๆเลย เราจะถ่ายทำทุกระยะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราก็รู้สึกดีใจในช่วงหนึ่งนะคะ ว่ามีน้องท่านหนึ่งเนี่ยเขาถามว่าอยู่ตรงไหน แล้วเขาก็ขับรถมาเก็บไปทำอาหารนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่เราทำคลิปออกมาแล้วมีคนได้รู้แล้วก็เห็นว่า ผักป่าที่มันกินได้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะนะคะ อยู่ใกล้ลำธารเหมือนกัน รอยทางเดินเนียนๆเลยค่ะ เราก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าหลายๆคนก็ชอบรับประทานนะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ที่สวีเดนยังมีผักป่ากินได้อีกหลายอย่างนะคะ ส่วนต้นกระเทียมเนี่ยก็เป็นที่นิยมของคนที่นี่เหมือนกันค่ะ เราจะดูที่ใบนะคะ ด้านล่างมันจะเป็นแบบด้านๆแต่ด้านบนน่ะมันจะเป็นมันๆนะคะ แล้วดูที่โคนของมันนะคะ โคนของมัน โคนของต้นกระเทียมจะเป็นสีขาวนะคะ เนี่ยค่ะ เราถ่ายให้ดูใกล้ๆ โคนมันจะเป็นสีขาวค่ะ เด็ดใบขยี้แล้วก็ดมนะคะ กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นกระเทียมเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์ค่ะ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ